อันนี้ถุงเท้ากัน
คุยเรื่องหนังไปก่อนก็ได้นะ
มาใหม่
ต้องมีคนคุยเรื่องหนังอยากคนต่อไป
ไม่มีใครมา มาแล้ว โอเคครับ
อ่ะเธอ
เดี๋ยวให้สัก 1,000 จะถึงปะวะ
โอ้ ทุกคนจะงงคิดว่าการอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับทุกคน จะเอามาให้ดูก่อนว่าวันนี้จะลงอะไรบ้าง
ประมาณ
ประมาณ ตัวแรกคือเสื้อ oversize ตัวนี้ครับ ซื้อ แขนยาวๆอย่างนี้เคยใส่ ตอนจะไม่ได้แต่เคยใส่แล้วนะครับหนึ่งตัวที่จะลงขายนะครับ แล้วก็มี
ตัวนี้คราวที่แล้ว
ตัวนี้คราวที่แล้วลืมถ่าย เป็น oversize เหมือนกันหน้าหลังเป็นลายแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็
มีอีกเยอะแยะ
เสื้อมัดย้อม อันนี้ก็ซื้อที่เกาหลีเหมือนกันนะครับ โกชา อันนี้ซื้อที่เกาหลีตัวนี้ที่จะขาย
อืม
แล้วก็ เสื้อสีดำ เป็น feel แบบเสื้อวงนะครับ ใครอยากได้ ก็สามารถไป CF กันได้ แล้วก็เอเดอร์ตัวนี้
ทำไม
แต่ว่าเอเดอร์ตัวนี้
มีตำหนิ
มี ตำหนิ แต่กันไม่รู้ว่านั่นไม่รู้ว่าไปแบบกัดเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ กัด
ไปกัดสีหรืออะไรอ่ะ
ใช่ ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติเราไปแบบ ใส่แบบที่ช่วยให้มันขาวขึ้นอะ
อ๋อ พวกน้ำยาซักผ้าขาว
ใช่ มันจะได้หรือเปล่า แต่มีตำหนิเป็นแบบเหลืองๆหน่อยนะครับ
แต่ก็เดี๋ยวก็ขายถูกหน่อย
ตัวนี้ปึ๊บหน้าหลังเอเดอร์นะครับ
อืม
อันนี้เคยใส่ไปอีเวนต์กับปะปีเป็นของครอส เป็นเสื้อส้มเป็นแบบว่าเป็นผ้าแบบไหมพรมไหมพรมหน่อยผ้าแบบนี้
อ๋อ อืม อันนี้
แล้วก็ เจนเต้ ที่ผลิตออกมา ตอนแรกจะวางขาย
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำออกมาเป็นลายเจนเต้พิเศษที่
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว อันนี้ Alexander Wang นะครับของกัน
อ๋อ
ตัวนี้ก็ขายเหมือนกัน แล้วก็กางเกงอันนี้เคยใส่เมื่อโควิดครั้งที่แล้วปีที่แล้ว เป็นแบบเป็นผ้าแบบผ้าดิบต่อๆกันหลายๆลาย
ใส่ไปไหนอ่ะ
ใส่ไปบ้านเพื่อนมาตอนนั้น แล้วก็ของเกรซนะครับ อันนี้เป็นแบบมัดย้อม ที่จะขาย ยังไม่หมด ยังมีกระเป๋าของการครั้งที่แล้วที่ เอ้ย เพิ่งลงไปไม่กี่วันนี้เองครับ
อืมแต่เดี๋ยวลงใหม่
น่ารักมาก ของโลเว่โทษของจะเอ็นเอาแบบนี้
อืมอ่ะถือไว้
อ่ะเดี๋ยวจะ insert ตึ๊ดตึ๊ด ตึ้ง นี่ อันนี้นะครับ ใบนี้ กลับมา
มา
แบบ ง่ายๆสะพายแบบ ออกไปข้างนอกได้
อืม
อย่างนี้แต่ปรับสายได้นะแต่นี้กันยังไม่ได้ปรับสาย
อืม อะไรอีกหมดยังยัง
อย่าง และก็มี นี่จะหยิบขึ้นมาทีละอย่าง
ใช่หมวกไซส์
หมวก
L
กุชชี่ขอนั่งก่อนมึง กุชชี่ X มิกกี้เมาส์นะครับอันนี้ก็คือใหม่เลย ยังมีอันนี้อยู่เลย ไซส์ XL นะครับถ้าไซส์ XL กันใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้แต่ว่าก็จะแบบมีความแบบหลวมหน่อยนิดนึงแต่ก็ใส่ได้สำหรับใครที่แบบผมเยอะหัวใหญ่อะไรเงี้ยก็จะใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีกระเป๋าแบบว่าน่ารักน่ารักหลุยส์วิตตอง
ลูกคุณ
หากันว่าแบบเนี้ยก็คือ
อืม
ไม่ค่อยหาได้แบบ
เป็นลายยีราฟ
ลายยีราฟด้วยน่ารักมาก ก็ใส่เหรียญ เวลาแบบออกจากบ้าน ข้างใน แบบเผื่อแบบไม่มีอะไรเผื่อแบบใส่ของน้อยๆออกไปข้างบ้านแป๊บเดียว
แบบเที่ยว
ใช่แล้วก็ยังไม่หมดมีกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับนี่โกยาร์ดสีส้ม
ก็ยา
สภาพถือว่าใหม่เลย ให้ดู ตึ้ง ใหม่
มาพร้อมกล่อง
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวกันจะเปิดให้ดูมาพร้อมกล่องแล้วก็ถุงผ้าข้างในนะครับก็ ใหม่มีช่องใส่บัตรใครบัตรเยอะนะครับก็สามารถใส่ได้เลย สีส้มใบนี้เป็นกระเป๋าทรงยาว
สุดท้าย
มาพร้อมกล่องถุงผ้าริบบิ้น
ครบเลยนะ
แบบนี้นะครับ ปิดอย่างนี้ก่อน
อืม
แล้วก็สุดท้ายใครที่แบบชอบเดินทางไปทะเลหรือว่าอยากได้กระเป๋าสานน่ารักน่ารักก็ใบนี้เลยครับโลเว่ ใบนี้ซึ่งป้ายก็ยังมีอยู่ ยังใหม่อยู่เลยนะครับใหม่เลย
อืม
เนี่ยดูดิตูดก็คือใหม่เลยแล้วก็
มีถุงผ้ามีกล่อง
มีถุงผ้ามีการ์ด ให้นะครับ มีกระดาษก็คือครบหมดทุกอย่างอยู่ในนี้
อือหือ
ของโลเว มีสไมลี่ด้วยตรงนี้น่ารักมาก
อืม
ครับใครที่สนใจนะครับอยากได้ไหนก็รีบไป CF กันเลยนะครับเพราะว่าหลังจากไลฟ์นี้นะครับ
จะทยอยลง
กันก็จะลงแล้วก็ ขายเลยเจอกันนะคะ
พูดก่อนด้วยว่าทยอยลง
อ๋อทยอยลงใช่ใช่ทยอยลงนะครับ
อืม
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
จุ๊บ